อ่ะ เนี่ยกำลังงงอยู่กับท่อนฮุกไม่ใช่ กำลังงงอยู่กับดนตรีแยกนะว่ามันเป็นยังไงมา ท่อนสุดท้ายของเรานะคะ คิดดีพูดดีทำดี อารมณ์ดีสำนึกรู้คุณ เบิกบานรับโอกาสใหม่ ร่าเริงรับเงินก้อนใหญ่รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป อุ๊ยกราบขอบพระคุณนะอ่ะโอเคไปค่ะ ขอบคุณรักนะขอบคุณกริ๊งกริ๊งขอบคุณรักนะขอบคุณกริ๊งกริ๊งรักเธอรักเธอจริงๆกริ๊ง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 รักนะขอบคุณ ชีวิต ชีวิตมหัศจรรย์ เบิกบานสำนึกรู้คุณ เงินทองไหลมาเทมา เงินทองไหลมาเทมาเงินเข้าอีกละโอ้ยขอบคุณ รักนะขอบคุณกริ๊งกริ๊งขอบคุณรักนะขอบคุณกริ๊งกริ๊งรักเธอรักเธอจริงๆกริ๊ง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 รักนะขอบคุณ อาชีพมหัศจรรย์ ทำงานด้วยการรู้คุณ ลูกค้ามนุษย์มงคล ลูกค้าเศรษฐีทุกคนโอนเงินมาล้นโอ้ยบัญชีพรุน ขอบคุณรักนะขอบคุณกริ๊งกริ๊งขอบคุณรักนะขอบคุณกริ๊งกริ๊งรักเธอรักเธอจริงๆกริ๊ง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 รักนะขอบคุณ พ่อจักรวาลจัดสรรความรวยสมดุล เทเงินมาก้อนใหญ่ๆรับเงินมาก้อนใหญ่ๆรวดเร็วทันใจ จักรวาลเกื้อหนุน ขอบคุณรักนะขอบคุณกริ๊งกริ๊งขอบคุณรักนะขอบคุณกริ๊งกริ๊งรักเธอรักเธอจริงๆกริ๊ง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 รักนะขอบคุณ พูดดีทำดี อารมณ์ดีสำนึกรู้คุณ เบิกบานรับโอกาสใหม่ ร่าเริงรับเงินก้อนใหญ่รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป อุ้ยกราบขอบพระคุณ ขอบคุณ ขอบคุณรักนะขอบคุณกริ๊งกริ๊งขอบคุณรักนะขอบคุณกริ๊งกริ๊งรักเธอรักเธอจริงๆกริ๊ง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 รักนะขอบคุณ รักนะขอบคุณกริ๊งกริ๊งขอบคุณรักนะขอบคุณกริ๊งกริ๊งรักเธอรักเธอจริงๆกริ๊ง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 รักนะขอบคุณ มันซ้ำตรงไหนวะ <laughs> สำนึกรู้คุณ เงินทองไหลมาเทมา เงินทองไหลมาเทมาเงินเข้าอีกละอุ้ยขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ <laughs> ฉันก็งงกับดนตรีมันซ้ำตรงไหนวะ ฉันบอกดนตรีไปว่าให้ซ้ำทั้งเพลง ฉันบอกว่าให้ซ้ำทั้งเพลงแต่มันซ้ำมาท่อนเดียวกูก็งงมันซ้ำตรงไหนวะ <laughs> เป็นไงคะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะอีกนิดหนึ่งนะคะ แมนบอมวนบอ น่ารักจังผู้หญิงคนนี้ <laughs> มวนคักเอาดาวไปโลดวัสันนะคะเปิดสมุดแป๊บแม่โอ้เปิดดูเนื้อแม่ร้องจบแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะรักนะกริ๊งกริ๊งเงินทองไหลมาเทมาเงินเข้าบัญชีพรุนขอบคุณขอบคุณและขอบคุณนะคะทำอาชีพมหัศจรรย์คิดดีพูดดีทำดีเบิกบานมีชีวิตที่รื่นรมนะคะและมีความสุขในทุกปัจจุบันขณะของตนมีสภาวะจิตที่เบิกบานแจ่มใสเป็นจิตที่พร้อมเปิดรับสิ่งดีๆนะคะพูดดีๆคิดดีๆทำดีๆทำให้ผู้อื่นเขามีความสุขแล้วคุณก็จะได้รับสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตที่คุณมีความสุขเช่นกันเนาะแล้วพบกันในโอกาสต่อไปค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายรักนะกริ๊งกริ๊ง <laughs>